ล้างตัว ล้างใจ อาบน้ำล้างตัว ก็ให้ล้างใจไปด้วย จะล้างหน้า แปรงฟันไป ให้ทำใจใสๆ นึกถึงดวง นึกถึงองค์พระ หรือทำใจว่างๆ ทำไปพร้อมๆกันอย่างสบายๆ หรือ ล้างจานก็ล้างใจไปด้วย จานสะอาด ใจก็บริสุทธิ์ ทำอย่างนี้ เราจะได้ไม่เสียเวลา อาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน กวาดบ้าน ถูบ้าน หรือล้างจานกันไปเปล่าๆ ต้องให้เป็นทางมาแห่งบุญ ทำความคุ้นเคยกับศูนย์กลางกาย และก็วางใจหยุดนิ่ง ทีละเล็ก ทีละน้อย อย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อทำได้แล้ว ใจของเราจะคลอเคลียนัวเนียอยู่ภายในเอง เราจะค่อยๆคุ้นกับศูนย์กลางกาย คุ้นกับการวางใจว่างๆ เบาๆ คุ้นกับการนึกถึงองค์พระ หรือดวงแก้วอย่างสบายๆ